กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ กรณีที่จะต้องมีการดำเนินการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ซึ่งมีค่าใช้จ่ายต่างๆในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ จะต้อง เอ่อจัดทำ โครงการหรือมีการเพิ่มเติมในแผนพัฒนาท้องถิ่นหรือไม่นะครับ ตรงนี้กระทรวงมหาดไทยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วเจ็ดเจ็ดเก้าสาม ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาได้แจ้งแนวทางการบริหารแผนพัฒนาท้องถิ่นตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในข้อที่ ห้า ของหนังสือฉบับนี้กำหนดว่า กรณีที่ท้องถิ่นดำเนินการจัดการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งนะครับ เช่น ค่าใช้จ่ายประจำศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือค่าใช้จ่ายประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ ตามข้อกำหนดของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็ตามนะครับ ทั้งนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ต้องจัดทำนะครับ ไม่ต้องจัดทำหรือเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับ